เมื่อพูดถึงการสร้างภาพยนตร์หรือการทำหนัง เราจะนึกถึงกองถ่ายและทีมงานขนาดใหญ่ รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆที่คนทั่วไปไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนัก และการจะทำหนังแต่ละเรื่องต้องใช้ทุนมากมายมหาศาล รวมถึงยังต้องหาช่องทางการออกฉายเพื่อเก็บเกี่ยวรายได้ เทรนด์ digital life สำหรับคนยุคใหม่ มีสิ่งท้าทายให้เรียนรู้และลงมือทำอย่างไม่รู้จบ ใครจะคาดคิดว่าปัจจุบันการมีเทคโนโลยีดิจิทัล จะทำให้เราเป็นได้ทั้งผู้กำกับ ช่างภาพ และตัดต่อในคนเดียวกัน แน่นอนสิ่งนี้ย่อมตอบโจทย์สำหรับคนทำหนังในยุคดิจิทัล ปัจจุบันการทำภาพยนตร์สักเรื่องเป็นสิ่งที่ไม่ยากเลย แต่ไม่ถึงกับใครๆก็ทำได้ อย่างน้อยต้องเป็นคนที่มีพื้นฐานความรู้และเข้าใจในหลักการผลิตภาพยนตร์อยู่พอสมควร แต่ประเด็นที่เกริ่นไว้นั้นหมายถึงเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการผลิต รวมถึงช่องทางการเผยแพร่ที่มีให้ใช้อย่างกว้างขวางและเข้าถึงง่าย ด้วยการพัฒนาไปอีกขั้นของโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟน ที่เราสามารถสร้างภาพยนตร์ในระดับความคมชัดสูง หรือแบบ เอช ดี ได้อย่างสบาย สามารถบันทึกภาพ เสียง และตัดต่อได้ในสมาร์ทโฟนเครื่องเดียว เมื่อทำเสร็จก็สามารถแชร์ออกไป หรืออัปโหลดไฟล์ไว้บนอินเทอร์เน็ต เพื่อไว้ใช้ในงานโอกาสต่อๆไป แต่ทั้งหมดที่กล่าวมาไม่สามารถใช้ในเชิงอุตสาหกรรมภาพยนตร์ได้ ไม่สามารถสร้างเป็นภาพยนตร์แบบ ทรี ดี หรือ โฟร์ ดี ได้ นั่นคือข้อจำกัด เทคโนโลยีมีอยู่จริงสำหรับคนอยากทำหนัง แต่มีขอบเขตที่ต้องทำความเข้าใจ หากย้อนไปดูสมัยอดีต การจะได้ทำภาพยนตร์สักเรื่อง ต้องไปเรียนเพื่อเข้าใจในกระบวนการภาพยนตร์ กว่าจะได้ลองทำหนังกันจริงๆ เพื่อพิสูจน์ว่าเราสามารถเป็นนักสร้างหนังได้ไหม ก็ปาไปนานโข สำหรับยุคปัจจุบัน นักสร้างหนังสามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อศึกษาและลองผิดลองถูกได้ แต่ต้องทำความเข้าใจถึงขอบเขตเทคโนโลยีที่ดึงมาใช้ ว่าสามารถตอบสนองเราได้มากน้อยแค่ไหน และจะพาเราไปถึงจุดไหน YouTube หรือ Vimeo เป็นส่วนหนึ่งในหลายช่องทางที่ผู้ผลิตภาพยนตร์ สามารถนำผลงานตัวเองไปโพสต์ลงไว้ เพื่อแสดงผลงานได้แบบฟรีๆ ซึ่งยังไม่รวมถึงช่องทางโซเชียล ที่ผู้สร้างสามารถทำได้อีกช่องทางหนึ่ง ทั้งหมดเป็นเพราะการพัฒนาของเทคโนโลยี ทั้งส่วนของการสร้างและส่วนของการนำเสนอ แต่แล้วก็ยังเป็นเพียงการทำเพื่อสนองความต้องการ หาได้มาซึ่งรายได้ในตอนนี้ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดเสมอไป การทำหนังไม่ใช่การค้าขายสินค้าที่ซื้อมาขายไปได้เงินในทันที แต่การทำหนังรายได้จะมาจากการยอมรับและศรัทธาในฝีมือ มุมมอง และความเจนโลกบนแผ่นฟิล์มของนักสร้าง การที่เทคโนโลยีเข้าถึงง่าย และรองรับการสร้างภาพยนตร์ ในแบบที่เทคโนโลยียุคเก่าให้ไม่ได้ มองว่าเป็นการเปิดโอกาสเสียมากกว่า โอกาสแก่คนรุ่นใหม่ที่เข้าถึงเทคโนโลยี หรือรุ่นเก่าแต่สนใจตลาดใหม่ก็ตาม สามารถสร้างชื่อสร้างผลงาน ฝากไว้ให้กับคนที่มีความชอบ ในมุมมองการสร้างหนังแบบเดียวกันได้ดูได้ชม ซึ่งโอกาสตรงนี้นักสร้างหนังหน้าใหม่จะได้ประโยชน์ ทั้งจากการเข้าถึงเวทีประกวด การเข้าถึงโอกาสโชว์ผลงาน และงานสร้าง เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ค่อยๆต่อจิ๊กซอว์ใบเบิกทางไปเรื่อยๆ แล้วสักวันโอกาสสร้างหนังในอุตสาหกรรมภาพยนตร์อาจมาถึง สำหรับการหารายได้ของการสร้างภาพยนตร์ยุคดิจิทัลที่มีหัวใจอยู่ที่ความง่าย สะดวกและทันสมัย อาจไม่มาในรูปแบบรายได้จากหนังโดยตรง แต่อาจมาจากยอดวิว ค่าโฆษณา และผลพลอยได้ที่ชักนำผู้สร้างสู่เวทีประกวด เวทีที่จะให้ได้ทั้งโอกาสและประสบการณ์ที่ไม่ใช่ทุกคนจะมี และนอกจากนี้ยังมีอีกสิ่งที่พอเป็นไปได้ คือการถ่ายทอดการสร้างภาพยนตร์ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ให้กับผู้คนบนโลกออนไลน์ ซึ่งคนทำหนังในฐานะผู้ถ่ายทอดเทคนิควิธีการจำเป็นต้องสร้างชื่อเสียงและตัวตน รวมถึงผลงานพอสมควร จึงจะสามารถทำได้จนประสบความสำเร็จ ค่อนข้างชัดเจนถึงข้อจำกัดเทคโนโลยีในเรื่องนี้ การทำภาพยนตร์ที่สามารถทำและออกฉายตามโรงภาพยนตร์ ต้องมีทั้งฝีมือ โอกาส และโชค หากไม่ก็ไม่สามารถทำได้ โดยใช้วิธีดังที่กล่าวไปได้ การดึงดิจิทัลเข้ามาช่วย สร้างงานที่อิสระ อยากทำหนังอะไรแนวไหนได้หมด ไร้ขอบเขตแต่ไม่ไร้ข้อจำกัด ซึ่งผู้สร้างต้องทำความเข้าใจเทคโนโลยีในส่วนนี้ด้วย